บทที่ 4069 เนื่องจากปืนทุกกระบอกของบอดี้การ์ดเล็งมาที่เธอ นางจึงตกใจกลัวมากพลางค้นหาของบางอย่างในกระเป๋าถือเก่าๆของเธอ ทันใดนั้นเธอก็หยิบกล่องใส่ของฝากออกมาอย่างรวดเร็ว เมื่อเฟยซูบินเห็นกล่องนี้สีหน้าก็พลันมืดมนในทันที มันไม่ใช่กล่องหมากฝรั่งแต่มันคือกล่องถุงยางอนามัย เขาคิดในใจว่าสงสัยคนลึกลับคงต้องการเล่นตลก เขาจึงสาปแช่งอย่างเย็นชา ไอ้สารเลวนั่นขอให้แกเอาสิ่งนี้ให้ฉันเหรอ ใช่ค่ะเปล่าเปล่า หญิงสาวรีบพูด ท่านอย่าสนใจกล่องนี้นะคะ ชายคนนั้นเขาให้ฉันมอบสิ่งที่อยู่ด้านในให้คุณ เฟยซูบินตะโกนอย่างโกรธเคือง อย่าบอกนะว่าด้านในก็คือถุงยาง ถ้าแกยังมาลีลากับฉันแกตายแน่ ผู้หญิงคนนั้นตัวสั่นด้วยความตกใจและพูดว่า โอเคค่ะ ก่อนอื่นฉันต้องขอโทษคุณเฟยก่อน เนื่องจากสถานการณ์มันเร่งรีบ ฉันเลยหากล่องใส่ไม่ได้ ฉันจึงยื่นกล่องนี้ให้ชายคนนั้นบรรจุของ แม้ว่ากล่องมันอาจจะดูไม่เหมาะสม แต่ของข้างในชายคนนั้นบอกว่ามันมีค่ามากนะคะ ว่าแล้วเฟยซูบินก็กำลังยื่นมือออกไปรับกล่อง แต่จู่ๆเมื่อนึกได้ว่าเธอเป็นเอดส์เขาจึงชักมือกลับอย่างรวดเร็ว ชี้ไปที่ผู้หญิงคนนั้นแล้วตะโกนว่าอาจื๋ย โยนกล่องลงบนพื้น ผู้หญิงคนนั้นทำได้เพียงโยนกล่องลงบนพื้นทันทีอย่างเชื่อฟัง เฟยซูบินหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาจากกระเป๋ากางเกง วางมันคลุมที่กล่องแล้วใช้มือขวาข้างเดียวพยายามบีบกล่องให้ฝามันเปิดอย่างระมัดระวัง เนื่องจากจิตของเขากำลังตกจึงงุนงงพยายามเปิดอยู่พักหนึ่ง เขาไม่กล้าใช้มือซ้ายช่วยเปิดกล่อง แม้ว่าการศึกษาของเขาจะไม่ใช่ต่ำๆอีกทั้งยังรู้ว่าโรคเอดส์จะไม่สามารถติดต่อผ่านทางนี้ได้ก็ตาม แต่เขาก็ไม่สามารถต้านทานความกลัวและความขยะแขยงได้ โชคดีที่ลูกน้องหนึ่งคนมีไหวพริบกว่า ได้ยื่นถุงมือสีดำให้เขาหนึ่งข้างทันที เฟยซูบินทอดถอนหายใจพลางเหยียดมือซ้ายออกไปให้ลูกน้องสวมให้ ในที่สุดเขาจึงสามารถเปิดฝากล่องถุงยางอนามัยออกมาได้ เนื่องจากบริเวณโดยรอบสลัวสลัวเขาจึงไม่เห็นสิ่งที่อยู่ในกล่องในทันที พลางเขย่าดูก็รู้ว่ามันเบาๆและรู้สึกว่าเป็นลักษณะนิ่มๆ แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ดังนั้นเขาจึงใช้มือขวาคว่ำกล่อง แล้วใช้มือซ้ายรองรับเทสิ่งที่บรรจุออกมา เมื่อของสองสิ่งนี้สัมผัสบนฝ่ามือ เฟยซูบินก็มองเข้าไปใกล้ๆ ทันใดนั้นคนทั้งคนก็กรีดร้องด้วยความตกใจ และมือที่ถือสิ่งนั้นอยู่ก็กระตุกเหมือนไฟฟ้าช็อต และหูที่เปื้อนเลือดทั้งสองข้างก็ถูกเหวี่ยงออกไปโดยตรง บรรดาสาวข้างถนนหลายคนก็สงสัยมานานแล้วว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน แต่เมื่อพวกหล่อนเห็นว่ามันเป็นหูของมนุษย์จริงๆอีกทั้งยังมีรอยเลือดติดอยู่ทั้งสองข้างพวกหล่อนก็กรีดร้องด้วยความตกใจ บอดี้การ์ดเองก็ตกตะลึงไม่ต่างกัน เฟยซูบินตกใจมากแต่ทว่าเขาฟื้นคืนสติได้ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงอะไรบางอย่าง จึงรีบวิ่งไล่ตามเพื่อตรวจสอบมันอีกครั้ง ปรากฏว่าเขาจำหูคู่นี้ได้อย่างชัดเจนทันทีว่ามันเป็นหูของลูกชายตัวเองเฟยห่าวหยาง จะว่าไปแล้วใบหูของคนสามารถทำนายลักษณะของบุคคลนั้นได้ ตามศาสตร์การดูโหงวเฮ้งฉบับโบราณ และจำแนกดูได้จากลักษณะของใบหูที่มีทั้งหมด 13 แบบดังนี้คือ 1. ใบหูใหญ่ มีนิสัยมั่นคงรอบคอบและสมองไว 2. ใบหูเล็ก ให้ความสำคัญกับความรู้สึกและมักมีนิสัยไม่ค่อยแน่นอน 3. ใบหูที่มีกล้ามเนื้อหนา อายุยืน 4. ใบหูที่มีกล้ามเนื้อบางๆ ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง 5. ติ่งหูมีไขมันหนา โชคลาภวาสนาดีจิตใจแจ่มใสคนประเภทนี้มักมีร่างกายแข็งแรง 6. ไม่มีติ่งหูหรือมีแต่บางมาก หาเงินลำบากคนที่มีติ่งหูทั้งเล็กและบางมาก มักไม่ค่อยใส่ใจกับสภาพความเป็นจริงเท่าไหร่นัก ความสามารถในการหาเงินก็ไม่สู้ดีนัก แถมยังเก็บเงินไม่ค่อยอยู่อีกต่างหาก 7. หูยาว สติปัญญาดีและอายุยืนคนที่มีใบหูยาวมักมีอายุชีวิตที่ยืนยาว พวกเขาฉลาดมากๆขยันอดทนทำอะไรก็จะระมัดระวังรอบคอบมากๆอีกด้วย ที่สำคัญกรุณาอย่าสับสนระหว่างหูยาวและหูยาน 8. หูสั้น คนหัวโบราณคนที่มีใบหูสั้นมักมีความคิดที่หัวโบราณไปสักนิด ไม่ชอบตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองชอบพึ่งพาคนอื่นเป็นคนประเภทเชื่อฟังว่านอนสอนง่าย ไม่ชอบกิจกรรมหรือมีชีวิตแบบเสี่ยงหรือท้าทาย 9. ใบหูเฉียง กล้าหาญมีเหตุผลละเอียดรอบคอบคนที่มีใบหูหลังหูแนบชิดติดกับศีรษะ มองดูแล้วเหมือนกับกำลังหันหน้าอยู่ พวกเขามักจะฉลาดมากเป็นคนใช้เหตุผลและทำอะไรก็มักวางแผนไว้อย่างดี 10. ใบหูนิ่ม ไม่กระตือรือร้นขี้กลัวลองใช้มือบีบหูดูหากพบว่ามันนิ่มนั่นหมายความว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกระตือรือร้น คนประเภทนี้มักไม่ค่อยกล้าเสี่ยงในทุกเรื่อง ไม่กล้าออกจากกรอบกลัวที่จะแตกต่างและไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเอง จับแล้วเป็นไงบ้าง 11. หูกางออกมา กระตือรือร้นมั่นใจคนที่หูกางออกมาข้างนอกมักจะกระตือรือร้นเป็นพิเศษ และตรงไปตรงมา 12 มองไม่เห็นใบหูเมื่อมองจากด้านหน้า บุคลิกดีมาดดีร่างกายแข็งแรง 13 หูยาวเหมือนพวกภูต เป็นพวกที่เก็บข้อมูลเก่งคนที่มีใบหูลักษณะเช่นนี้มักมีมันสมองที่ฉับไวมือเท้าไวและเป็นคนที่มีความสามารถด้านการเก็บรวบรวมข้อมูล อย่างไรก็ตามการทำนายบุคคลจากหู หูจะต้องอยู่กับบุคคลนั้นปกติ ไม่ใช่ตัดออกมาเหมือนเฟยห่าวหยาง แบบนี้ไม่สามารถทำนายได้จริงๆ ในเวลานี้หัวใจของเฟยซูบินดูเหมือนจะถูกค้อนทุบในทันที และเขาก็พูดไม่ออกด้วยความเจ็บปวด ทันทีหลังจากนั้นเขาหยิบหูทั้งสองข้างขึ้นมาแล้วร้องไห้เสียงดัง ห่าวหยาง ลูกพ่อ พ่อขอโทษพ่อไม่ดีเองพ่อไม่สามารถปกป้องแกได้พ่อขอโทษฮือฮือห่าวหยาง ในเวลานี้ผู้คนสัญจรไปมาได้เริ่มหยิบมือถือออกมาถ่ายคลิปวิดีโอแล้ว บอดี้การ์ดหลายคนรีบตอบโต้และล้อมเฟยซูบินไว้อย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ตำหนิคนที่ถ่ายรูปถ่ายคลิปตะโกนว่าหยุดห้ามถ่ายรูปถ่ายวีดีโอลบวิดีโอเดี๋ยวนี้ แต่ทว่ามันก็สายเกินไปแล้วหลายคนได้ถ่ายวีดีโอและก็จากไปแล้ว และเมื่อยิ่งเห็นความดุดันของบอดี้การ์ดอีกฝ่ายก็รีบหนีไปอย่างรวดเร็วทันที เนื่องจากบอดี้การ์ดเหล่านี้ไม่มีกำลังเพียงพอที่จะตามผู้คนเหล่านั้นให้ลบคลิป ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้เพียงล้อมรอบเฟยซูบินเท่านั้น เพื่อปกป้องและพาเขาออกจากบริเวณโรงแรม RIP โดยเร็วที่สุด ในบรรดากลุ่มคนที่ถ่ายวีดีโอและหลบหนีไปนั้นยังมีนินจาอิงะรวมอยู่ด้วย หลังจากถ่ายคลิปวิดีโอแล้วเขาก็เดินไปที่มุมด้านหลังโรงแรมทันที ขึ้นรถดอ ดจ์ชาร์เจอร์รถแรงในตำนานของอเมริกา รุ่นเดียวกันกับโดมินิกโทเรโตจากภาพยนตร์เรื่อง The Fast and Furious เร็ว แรงทะลุนรกที่เก่าเก่ากึก และขึ้นรถสตาร์ทเครื่องยนต์และขับออกไปอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้เฟยซูบินยังคงร้องไห้ในขณะที่จับหูของเฟยห่าวหยางไปด้วย บอดี้การ์ดเกลี้ยกล่อมเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเวลานาน แต่ยังคงไม่เป็นผลในความสิ้นหวังของเจ้านายบอดี้การ์ดทั้งหมดจึงช่วยกันอุ้มเขาเข้าไปในรถทันที จากนั้นขบวนรถก็วิ่งกลับไปที่คฤหาสน์ตระกูลเฟยในลองบีชอย่างรวดเร็ว ระหว่างทางเฟยซูบินไม่สามารถควบคุมความเศร้าโศกและความโกรธภายในใจของเขาได้ ด้านหนึ่งเขารู้สึกลำบากใจ และกังวลเกี่ยวกับลูกชายและในอีกด้านเขาก็เกลียดนินจาญี่ปุ่นเหล่านั้นจนถึงที่สุด บทที่ 4070 เขาต้องการจับนินจาเหล่านั้นมาทั้งหมด จากนั้นสับมันออกให้เป็นชิ้นๆในทันทีแต่น่าเสียดายที่พวกเขายังไม่สามารถเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของนินจาเหล่านั้นได้ เนื่องจากเฟยซานไห่มีหูตามากมาย และบอดี้การ์ดส่วนใหญ่ที่อยู่รอบๆเฟยซูบิน ก็เป็นคนสนิทของเขาทั้งนั้น พวกเขาได้รายงานความคืบหน้าแล้ว ดังนั้นก่อนที่เฟยซูบินจะกลับมาถึงคฤหาสน์ตระกูลเฟย เฟยซานไห่ก็ได้ทราบเรื่องทั้งหมดนี้ทันที เขารักหลานชายคนนี้มากและเมื่อได้ยินว่าหลานชายถูกตัดหู เขาก็ยิ่งโกรธจัด ในเวลานี้เขาอยู่ในห้องหนังสือเขาทุบทุกอย่างที่สามารถทุบได้เพื่อระบายออก เมื่อภรรยาของเฟยซานไห่ทราบข่าว เธอก็รีบไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นและในที่สุดเธอก็หยุดเฟยซานไห่ หลังจากที่หญิงชราสอบถามเรื่องราวทั้งหมด เธอก็กระทืบเท้าด้วยความทุกข์ใจต้องการระบายออก เมื่อเห็นว่าในห้องนี้ไม่มีอะไรที่จะให้ทุบแล้ว เธอจึงทุบเฟยซานไห่ต่อไปทันที พลางร้องไห้และตะโกนว่า ซานไห่คุณต้องช่วยหลานชายของฉันให้ได้นะ ไม่เช่นนั้นฉันจะขอตายให้คุณเห็นอยู่ที่นี่ ขณะนี้เฟยซานไห่อารมณ์เสียและไม่ต้องการให้ภรรยาของตัวเองมาอารมณ์เสียด้วย ดังนั้นเขาจึงพูดอย่างไม่อดทน โอเคฉันเข้าใจ ห่าวหยางเป็นหลานชายฉันเหมือนกัน แน่นอนจะต้องทำทุกอย่างเพื่อช่วยเขาทุกวิถีทาง หญิงชราถามอีกครั้ง คุณแน่ใจนะ ถ้ายังไงคุณจะต้องฆ่าคนพวกนั้นอย่าปล่อยให้มันรอดไปได้ หากไม่เช่นนั้นฉันคงนอนตายตาไม่หลับ เฟยซานไห่โบกมือและพูดว่า คุณไม่ต้องห่วงหรอกหน้าคนพวกนี้มันต้องการเงิน ตราบใดที่พวกมันกำลังหาเงินมันจะไม่ฆ่าห่าวอย่างแน่นอน หญิงชราพูดอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไร คุณจะต้องฆ่าพวกมันให้หมดแล้วเอาศพมาให้ฉันดูด้วย การเคลื่อนไหวพูดคุยของชายชราและหญิงชราในห้องหนังสือ ไม่นานนักก็รู้ถึงหูแม่ของเฟยห่าวหยาง รวมไปถึงสมาชิกตระกูลเฟยคนอื่นๆ เฟยซานไห่ไม่ได้ปิดบังอะไรพวกเขา ดังนั้นจึงบอกให้ทุกคนทราบเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ แม่ของเฟยห่าวหยางเป็นลมหมดสติไปในทันทีที่เธอทราบข่าว และสมาชิกตระกูลเฟยคนอื่นๆก็ไม่สบายใจเช่นกัน โดยปกติคนพวกนี้ไม่เคยมีใครที่จะกล้ามายั่วยุ แต่คราวนี้เมื่อทุกคนได้ยินว่ามีคนกล้าลักพาตัวสมาชิกในตระกูลเฟย และถึงกับตัดหูด้วยทำให้พวกเขาโกรธและกลัวไปพร้อมๆกัน ในเวลานี้ทั้งตระกูลเฟยต่างก็ตกใจหวาดวิตก ก่อนที่เฟยซูบินจะกลับมาถึงคฤหาสน์วิดีโอยอดนิยมอื่นๆก็ปรากฏขึ้นบนอินเทอร์เน็ต ชื่อของวิดีโอน่าตกใจทั้งน่าคลิกดูมากจริงๆมีชื่อเรื่องว่า คุณชายของตระกูลเฟยเฟยซูบินจูบอีตัวข้างถนนในบรุกลินเหนือ เนื้อหาของวิดีโอแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเฟยซูบินยัดเงิน 1,000 ดอลลาร์เข้าไปในร่องอกของผู้หญิงคนนั้นอย่างไร และหล่อนก็กอดเขาและจูบปากอย่างหลงใหลทันที วิดีโอนั้นจบลงอย่างกระทันหัน และไม่มีที่มาที่ไปว่าทำไมเศรษฐีระดับ first class อย่างเขาถึงสนใจเด็กสาวติดยาตัวผอมราวกับผีตายซากเช่นนี้ นี่คือกฎการเสนอข่าวระดับภูมิภาคที่ใช้กันทั่วไปโดยสื่อตะวันตก พวกเขาไม่รายงานภาพรวมทั้งหมด แต่จะเลือกเอาเฉพาะส่วนที่ต้องการรายงานเท่านั้น แม้ว่าเคล็ดลับนี้จะเรียบง่ายและตรงไปตรงมา และมันแย่มาก แต่พวกเขาก็ชอบทำกันสาเหตุคงไม่มีอะไรมากไปกว่าเรียกเรตติ้ง ก็อย่างว่าทุกคนไม่ทราบสาเหตุและผลกระทบ หลังจากดูวิดีโอแล้วพวกเขารู้แค่เพียงว่าคุณชายของตระกูลเฟยกำลังซื้อเซ็กข้างถนนทั้งกอดจูบลูบคลำกับอีตัวข้างถนน สิ่งนี้ทำให้เกิดการอภิปรายกันอย่างดุเดือดบนอินเทอร์เน็ต ในสหรัฐอเมริกาเรื่องแบบนี้ปกติไม่ใช่ข่าวที่โด่งดังอะไร เพราะผู้คนที่นี่ค่อนข้างเปิดกว้างสำหรับแง่มุมนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงเคยชินกับมัน อย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเขาจะเคยเห็นเรื่องราวเช่นนี้มาจนชินแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่เคยเห็นคนที่รวยขนาดนี้ไปหากินกับกระหรี่ข้างทาง ซึ่งมันทำให้ทุกคนงุนงงและล้มล้างมุมมองทั้งหมด จนทำให้พวกเขาต่างก็ตกตะลึง เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากราวกับว่าเขาเบื่อความเลิศหรูและต้องการแสวงหาของแปลก หลายคนรู้สึกเหลือเชื่อเกี่ยวกับรสนิยมที่แปลกประหลาดของเฟยซูบิน คงเป็นเพราะความแปลกอย่างนี้จึงทำให้ข่าวนี้แพร่สะพัดอย่างรวดเร็วบนอินเทอร์เน็ตและในไม่ช้า มันก็กลายเป็นที่นิยมบนอินเทอร์เน็ต ในขณะที่ขบวนรถแล่นเข้ามาในบริเวณคฤหาสน์ตระกูลเฟย เฟยซูบินไม่รู้มาก่อนเลยว่าตัวเขาได้กลายเป็นคนดังทางอินเทอร์เน็ตที่ร้อนแรงไปแล้ว